ทีนี้เราไปดูข่าวดีๆกันหน่อยดีกว่าในช่วงหลาย สัปดาห์หลายวันมานี้นะครับ เจอแต่ข่าวรัสเซียยูเครนหนักๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวดีๆกันบ้างดีกว่าที่ไนจีเรีย โรงเรียนในไนจีเรียเนี่ยนะฮะได้ให้โอกาสแก่เด็กนักเรียนที่มาจากครอบครัวที่ยากจนที่จะได้ศึกษาในด้านของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ ด้วยเงินเพียง 100 ไนรา หรือประมาณ 8 บาทต่อวันเท่านั้น โดยหวังที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถขัดเกลา ความสามารถเหล่านี้ทักษะเหล่านี้นะฮะสามารถนำไปใช้ต่อยอดในอนาคตนะฮะให้กับครอบครัวของพวกเขานะฮะสามารถจะหลุดออกจากความยากจนนี้ได้ นักเรียนอายุ 12 ปีคนหนึ่งนะฮะชื่อว่า Faridat Bakare นะฮะเล่าว่าเธอเนี่ยลงทะเบียนเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยม Knox ในเมือง Abuja เมื่อปี 2020 นะฮะซึ่งก็เป็น 1 ปีหลังจากที่โรงเรียนนี้เปิด ซึ่งเธอนะฮะได้เกิดแรงบันดาลใจในการอยากจะเป็นวิศวกร ในห้องปฏิบัติการทางเทคนิคที่โรงเรียนเนี่ยเธอได้แสดงต้นแบบสำหรับรถยนต์ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งทำจากกล่องกระดาษ ซึ่งเธอนะฮะได้พัฒนาร่วมกับเพื่อนร่วมชั้นของเธอ เธอกล่าวนะฮะว่าฉันต้องการจะเป็นนักวิศวกรไฟฟ้าที่ทำงานกับเรื่องของหุ่นยนต์ แผงพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็รวมถึงการเชื่อมต่อวงจรอะไรประมาณนั้นทั้งหมด นักเรียนที่โรงเรียน Knox เนี่ยโรงเรียนนี้เนี่ยนะฮะมีใช้เวลากว่า 75% ไปกับการเรียนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็คณิตศาสตร์ ซึ่งเมื่อจบสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยนะฮะนักเรียนแต่ละคนจะต้องพัฒนาต้นแบบของสิ่งที่พวกเขาสามารถใช้ได้หลังสำเร็จการศึกษาไปแล้วด้วย แล้ว ด้วยเงินจำนวน 100 ไนราหรือประมาณ 8 บาทต่อวันเนี่ยนะฮะนักเรียนเหล่านี้เนี่ยจะได้ทั้งเครื่องแบบหนังสือเรียน อาหารเที่ยง แล้วก็สำหรับนักเรียนหญิงเองก็จะได้ผ้าอนามัยเดือนละครั้งด้วย ถามว่าแล้วโรงเรียน Knox เนี่ยนะฮะเอาเงินมาจากไหนในเมื่อเก็บค่าเทอมเพียงแค่ 8 บาทต่อวัน โรงเรียน Knox เนี่ยฮะใช้งบประมาณส่วนใหญ่จากการบริจาคนั่นเอง แล้วก็ขณะนี้เนี่ยมีนักเรียนจำนวน 82 คนนะฮะแล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีด้วย ตอนนี้นะฮะมีเด็กอย่างน้อย 10.5 ล้านคนในไนจีเรียที่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะฮะซึ่งทางสหประชาชาติหรือว่า UN เนี่ยได้ออกมาบอกเมื่อเดือนมกราคมนะครับบอกว่าเป็นอัตราที่สูงที่สุดในโลกนะฮะซึ่งเด็กส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเด็กหญิง เด็กที่มีความพิการ แล้วก็เด็กที่มาจากครอบครัวที่ยากจน โอ้8 บาทนะคุณผู้ชม 8 บาทสามารถเรียนต่างๆนานาได้ขนาดนี้นะฮะมีคอมพิวเตอร์ให้ใช้มีได้ทดลองต่างๆนานาด้วยนะฮะ ถือได้ว่าเป็น โรงเรียนที่ดีมากๆเลยนะฮะอยู่ที่ประเทศไนจีเรียนะฮะซึ่งก็อยากให้เห็นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยบ้างนะฮะ เดี๋ยวภาพปิดท้ายวันนี้ของเรา